สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ ส่งคอมเมนต์ต่างๆให้ข้อมูลอัปเดตมาให้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงท่านที่ดูโฆษณาให้ด้วยนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคือไปดูมาคนจีนเขายังขำกันไม่หยุดเลยอะกับคลิป ซ้อมเต้นเมื่อวานเนาะ หลายคนแบบโอ้ คืออีกนิดนึงได้ป่ะ ถ้าช่อง3หรือใครพอเป็นกระบอกเสียงไปถึงช่อง3ได้นะ ตรงใน Twitter หรือตรงช่องทางไหนที่ขายบัตรทำเป็นภาษาอังกฤษด้วยนิดนึงเพราะว่าเสิร์ฟเบื้องหลังการซ้อมไปแล้วว่าคนจีนชอบมากโมเมนต์ฮาๆขำๆเรียวๆแบบนี้แหละที่เขาต้องการอ่ะเสียดายทำช้าไปหน่อยถ้าทำไปสักหลังกลับจากฮ่องกงแล้วอัดรัวๆนะน้องพักผ่อนเสร็จแล้วอัดรัวๆแบบคลิปซ้อมเบื้องหลังก่อนจะขึ้นแฟนมีตอ่ะเดี๋ยวยิ่งขายได้แต่นี่ดีแล้วนะเพราะว่าเริ่มขาย streaming live ของแฟนมีตที่ฮ่องกงแล้วเอ้ยที่มาเก๊าแล้วโทษที มันต้องอย่างเงี้ยแล้วเสิร์ฟเบื้องหลังไปเรื่อยๆนะแล้วมันเลี้ยงกระแสแล้วแบบคนชอบอะไรอย่างนี้แหละสวยๆฮาๆโก๊ะๆโดยที่ไม่ได้ดัดจริตอ่ะเป็นจริตธรรมชาติของน้องเองขำมากแต่ละคนบอกเมื่อวานคือขำทั้งน้องหลิงน้องออมอ่ะเป็นคู่นี้นะเคมีมันได้มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวกลมกล่อมมาก คือโดยเฉพาะตอนที่แบบเมื่อวานซ้อมเต้นหนักเลยเนาะ น้องหลิงพี่หลิงของเราเนี่ยก็พยายามซ้อมเต้นก็เคร่งเครียดอยู่ใช่ป่ะแต่คนน้องก็แบบเชียร์อยู่ด้านหลังเหมือนใส่ถ่านอันคลายอ่ะเต้นไม่หยุดเต้นแบบ จนแฟนๆบอกว่าน่าจะส่งน้องออมไปบุกบอลิวูดอ่ะก็คือวงการฮอลลีวูดของอินเดียเต้นเหมือนตอนแรกเอดูก็ขำขำขำคือเอ็นดูพี่หลิงแต่บันเทิงน้องออมอ่ะน้องออมแบบบิดได้แบบ เอวพลิ้วไหวมาก ถ้าน้องออมมีไขมันตรงน้องอีกนิดนะส่งน้องไปบอลิวูดเลยน้องเกิด พลิ้วมากออมพลิ้วอ่ะ แล้วพี่หลิงหน้าขมวดแบบฉันก็เครียดอยู่ใช่ป่ะน้องออมก็ให้กำลังใจอยู่ข้างหลังแบบเต้นพลิ้ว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  ขำ ขำตั้งแต่เมืองไทยไปยันเมืองจีนเอดูเองขำเลยดูกันแล้วใช่ไหมหน้าพี่หลิงเหมือนผู้ประสบภัยแล้วงานเนี้ย ดูจากหน้าตาของพี่หลิงแล้วสาเหตุที่เดือน9ยังไม่มีงานเดี่ยวก็คงอย่างนี้ละค่ะซ้อมเต้น เล่นระบำอยู่นี่แหละน่าดูเครียดอย่ากดดันพี่หลิงเยอะนะ แกเครียดนะ <laughs> ดูแล้วแบบแต่ขำไม่ขำมากมันเป็นความเรียวธรรมชาติน้องหลิงอย่าอายนะเราเป็นอย่างเงี้ยคนเขาชอบนะเขาชอบที่พี่หลิงแบบมือขาแขนขาอะไรมันเก้งก้างไปหมดเอวมันแข็งแข็งทื่อๆมันเรียวดีพี่หลิงอย่าเปลี่ยนแล้วถ้าวันหนึ่งพี่หลิงเต้นได้คล่องนะคนจะปรบมือให้พี่หลิงอย่าอายนะอย่างนี้แหละชอบมากหน้าพี่หลิงขำมากไม่ใช่ว่าตลกอะไรพี่หลิงนะเอ็นดูนะพี่หลิงอย่าเสียเซลล์นะเอาใจช่วยอยู่ แล้วก็ยังมีไปออกรายการของเชฟป้อมด้วยใช่ปะออกอากาศประมาณ อาทิตย์หน้าเนอะน่าจะถ้าจะไม่ผิดวันที่9เดือน9มั้งวันจันทร์หน้า ก็ขำอีกเขาก็กังวลว่าจะไปวางเพลิงครัวเชฟป้อมหรือเปล่า เพราะว่าน้องออมเคยมีประสบการณ์ไปเข้าห้องครัวแล้วงานในรายการนู่นแน่ ก็แบบไม่รู้จัก พืชผักอะไรเลยทำอาหารไม่เป็นก็น้องไม่ได้เนอะไม่ได้จับงานห้องครัวเลยอะขำอีกแล้วครับท่านคู่เนี้ยมันขำแบบไม่ต้องเฟกอะคือเขาเป็นของเขาอย่างนี้แล้วแบบต่างกันไหมสองคนนี้ต่าง พี่หลิงน้องออมนี่นิสัยแบบ แตกต่างกันเลยอะ แต่มันดันส่งเสริมซึ่งกันและกันไงอย่างไปทำครัวใช่ป่ะครัวเชฟป้อม น้องออมกลัวน้ำมันพี่หลิงก็อบอุ่นอบอุ่นคือไอ้เรื่องทักษะการเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันอะพี่หลิงเก่งอย่างตอนนั้นใช้นิ้วดับเทียนอะใช่ไหมแบบน้องออมอึ้งแบบคือพี่หลิงจะแมนไปไหนอ่ะน้องออมกลัวน้ำมันทอดทำอาหารพี่หลิงก็ทำให้ทั้งที่ถามว่าพี่หลิงกลัวไหมก็คงกลัวน้ำมันกระเด็นแหละแล้วพี่หลิงยังบอกเนี่ยลวกมือด้วยใช่ไหม คือพี่หลิงเป็นทุกอย่างให้น้องออมแล้วอ่ะน้องออม น้องออมเอ้ยหลิงหลิงควงเป็นทุกอย่างให้หนูแล้วนะเนอะน้องกลัวพี่เขาทำมาให้ทั้งที่ตัวเองถามว่าในใจลึกๆกลัวไหมเอว่ากลัว กลัวน้ำมันร่วงเหมือนกันแต่ก็แบบเพื่อน้องอ่ะไม่งั้นใครจะทำใช่ป่ะ น่ารัก คือคู่นี้ <laughs> น้องออมก็โคตรจะฮา เต้นแบบน้องออมน่ารักอะเนาะนิสัย friendly แล้วแบบจี้จี้ขำๆในขณะที่พี่หลิงจะ cool อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งบทสัมภาษณ์ของ นิตยสารล่าสุดเมืองจีนอะให้คำสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็ได้รู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งเข้าไปอีกด้วยว่าทั้งคู่เขาชอบซีนไหนที่สุดใช่ไหมในเรื่องใจซ่อนรักก็ทำให้ได้เรียนรู้เพิ่ม บางทีน้องหลิงก็ทายน้องออมก็ทายพี่หลิงผิดใช่ป่ะที่ชอบฉากไหนที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องหลิงนึกว่าเป็นน้องออมนึกว่าเป็นฉากที่บอกเลิกใช่ป่ะแต่น้องหลิงบอกไม่ใช่ ฉันชอบฉากที่ขอเธอเป็นแฟนแบบโอ๊ยพี่หลิงกูจะหวานไปไหนหวานแมนอบอุ่นอย่างเงี้ยจนกระทั่งทราบข่าวกันบ้างแล้วใช่ไหมคะที่ว่า เริ่มไปมีดราม่าใหม่มาอีกแล้วคนดังอะเนอะ แล้วก็วัยวาวุ่นด้วยจะเหลือหรือ จนพี่แนนอะคนสนิทน้องหลิงตั้งแต่ยังไม่ดังก็แบบข่าวอะไรอีก เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นที่มาของรูปนี้เลย บอกว่า เนี่ยพี่หลิงอะไม่ได้เคยนอนตักน้องเอิญเป็นคนแรกนะ เขาเคยนอนตักหญิงอื่นมาแล้ว นี่แล้วเขาก็เสิร์ฟอันนี้มาเลยนะ รูปนี้ <laughs> แต่ละคนเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดราม่าก็เกิดทันทีเลยครับท่านนะคะ แต่พี่แนนค่ะ นางฟ้าของน้องๆก็มาเคลียร์ข้อสงสัยให้จบไปเลย นะ ดราม่าขึ้นมาปุ๊บ พี่แนนจัดการปุ๊บ เนาะ เนี่ย พี่แนนก็เอามาบอกเนี่ยมันเกิดรูปภาพอย่างนี้ที่น้องหลิงไปนอนตักใคร หลายคนตอนแรกทำใจไม่ได้บอก แต่พี่หลิงไม่หัน เอาหน้าออกจากน้องเอิญนะ ไม่มีวัน พี่หมอไม่มีทางทำหันหน้าออกจากน้องออก จะนอนตักก็จริงแต่ หันหน้าเข้าอย่างเดียว แต่นี่หันหน้าออกนะ นะคะ เขาก็เลยบอกพี่แนนบอกว่า อธิบายอย่างนี้เลย ให้ภาพเล่าเรื่อง เป็นน้องๆที่ดูแลมาพร้อมๆกันนะ ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ น้องอยู่คนละช่องกันค่ะ คุณแนนยังบอกอีกว่า พี่ขอแจ้งเรื่องรูปตอนนี้ที่มีการแชร์กัน และเกิดการคาดเดากันต่างๆนะคะ น้องคนในรูปชื่อน้องเจน เป็นน้องที่พี่ support และดูแลมาพร้อมกับหลิงหลิงนะคะ ไม่ใช่แฟนพี่หลิงนะคะ และไม่ใช่คู่จิ้นคู่ใหม่ เป็นพี่น้องกันมานานแล้วค่ะ และน้องๆก็อยู่กันคนละช่องค่ะ น้องเจนอยู่ช่องโมโน พี่หลิงอยู่ช่อง3 แต่ทั้งสองคนรู้จักกัน สนิทกันมานาน เพราะพี่จะพาน้องๆไปถ่ายรูปเล่นกัน พาน้องๆมาทำความรู้จักกัน ถ่ายรูปเล่นกัน ถ่ายรูปเล่นกันตามประสาพี่น้องนะคะ ส่วนรูปที่มีการแชร์ก็คือรูปเก่าที่ถ่ายกันมานานหลายปีแล้วค่ะ ไม่มีใครแยกหลิงออมนะ คู่จิ้นของทุกคนก็คือหลิงออมเสมอนะคะ ทันทีทันใดก็มีแฟนชาวไทยบอกเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นวันนี้ในเว้ยเลยค่ะ พี่แนนเลยบอกประเด็นอะไรอีกคะ นะ น้องคนนั้นก็เลยเข้ามาอธิบายพี่แนนว่า เขาคิดว่าเป็นแฟนกันค่ะ คบกันมานานแล้ว มีคนเอาภาพไปโพสต์ คนมาเม้นเยอะเลย แต่เราอธิบายกับทางบ้านเบสจีนไปแล้วว่าไม่ใช่ เขาคิดว่ามีคนจะใช้พี่หลิงดันเด็กคนใหม่ด้วย เลยเกิดกระแสไม่พอใจพี่เจน ตอนนี้แอดมินคงลบไปแล้ว ไร้สาระมาก ต้องขออนุญาตอ่านนะโพสต์ของพี่แนนแล้วก็น้องที่มาช่วยอธิบายบ้านเบสจินให้ด้วยปรบมือสิคะรออะไรเราคนไทยต้องช่วยกันนะคะเกิดเรื่องราวจะสร้างข่าวเขออะไรขึ้นมาเราต้องรีบนะอย่าปล่อยให้ช้า ใครรู้บ้างอ่ะพี่แนนคือตอนนี้ทำงานให้ช่อง3อยู่หรือทำงานให้สังกัดเอเจนซี่ไหนอยู่หรือเปล่า พี่แนนนี่ นะน่าจะจับมาเป็นผู้จัดการใครสักคนเลยอ่ะเพราะว่าแกทันควันเลยปุ๊บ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 หรือแกสังกัดเอเจนซี่ไหนอยู่แน่เลยเนาะแล้วเด็กของพี่แนนคือสวยสวยทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมเอาจริงๆน้องเจนคนนี้ก็โอเคเลยนะโอเคเลยนะจะมันเล่นแนว GL ก็ได้เลยนะแต่คงต้องไปจับคู่ใหม่แล้วล่ะเพราะว่าแฟนๆเขาติด คู่หลิงออมไปแล้วใช่ไหมแต่ นะก็ไม่แน่นะถ้าแบบมีเนื้อหาแบบว่าเรื่องรักสามเศร้าจะเอาแต่เขาอยู่สังกัดโมโนนี่เนาะ เอาไว้หมดสัญญาอะไรแล้วมา featuring กันก็ได้ น้องเจนค่อนข้างหน่วยก้านใช้ได้เฮ้ยเด็กเด็กพี่แนนโอเคเลยอะเนาะ ก็เอาเป็นว่าเคลียร์กันไปเลยนะว่าแบบจะได้ไม่ต้องมาแบบดราม่าอะไรเพิ่ม นะเคลียร์กันไปเลยแบบดราม่าปุ๊บฉันคล้ายๆว่าเกิดเพลิงจะเผาไหม้บ้านเราแล้วพี่แนนดับปุ๊บจบ ไปต่อดราม่าเรื่องใหม่ไม่ใช่ โอ้ยเรียกได้ว่า โอเคสนับสนุนเลยมันต้องให้ฉับไวอย่างเงี้ยแหละที่เอเคยทำไปคลิปนึงบอกว่าให้หาคนที่มาดูแลทางด้านโซเชียลแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มของน้องหลิงน้องออมเลยมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องแบบ take action ปุ๊บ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 แต่ใจมันต้องรักด้วยมาหนึ่งถูกไหมใจมันต้องรักอ่ะแล้วมันจะอินแล้วมันก็จะปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมตินะช่องทางสถานีจะหาจริงๆแล้วหาไม่ได้นะให้พิจารณาจากหนึ่งในแฟนดอมของน้องนี่แหละคนไหนที่แบบ หน่วยก้านมันได้อะแล้วเขาด้วยใจรักนะพวกนี้ต้องใจรักใช่ป่ะเพราะว่าจะมาติดตามอัปเดตข่าวสารน้องๆพวกนี้ใจมันต้องรักแล้วเขาก็อยากจะรู้เรื่องราวของน้องๆอยู่แล้วด้วยเห็นหน่วยก้านดีอะค่ะจีบมาเลยถ้าคิดจะจ้างจริงๆเราพนักงานไม่พอนะ เชื่อดิน้องๆคงดีใจอะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางเรื่องมันก็ต้องคัดคนเยอะๆเพราะว่าเรื่องดาราศิลปินพวกนี้มันเป็นความลับก็ต้องเป็นน้องที่แบบเก็บความลับได้มิดด้วยอะ โอ้แล้วก็ต้องคล่องๆอ่ะเนอะก็ต้องพิจารณานิดนึงจะรับใครเข้ามาทำงานใกล้ตัวศิลปินต้องดู background ด้วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะมันหมายถึงเรื่องความปลอดภัยของน้องทั้งสองด้วยมันก็เข้าใจอ่ะก็เข้าใจนะ เฮ้ยอุ้ยลุ้นค่ะพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้วันนี้เองเนาะ ช่อง3ต้องคอยเสิร์ฟเนี่ยเบื้องหลังอย่างเงี้ยซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมอะไรก็ได้โจะพึมๆอย่างเงี้ยเขาชอบโดนใจแล้วก็นิดนึงนะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงว่าซื้อ Streaming Live ได้ยังไงเป็นภาษาอังกฤษเขียนสั้นๆก็ได้แล้วก็ให้กดลิงก์นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกอย่างมันเป็นภาษาไทยหมดแล้วจริงๆ Streaming Live จุดประสงค์อันนึงลูกค้าก็คงเน้นไป inter fan ด้วยใช่ไหมแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อบัตรไม่ทันอ่ะมันมี inter fan ด้วยอ่ะจะได้ขายบัตรคนต่างชาติได้อ่ะเพิ่มภาษาอังกฤษอีกนิดนึงว่าใครสนใจ Streaming Live งานวันที่ 8 เดือน 9 นี้วันอาทิตย์เนี้ยกดลิงก์นี้ได้เลยกดสั่งซื้อได้เลยใช่ไหมช่อง3เนาะใครรู้ฝากเป็นกระบอกเสียงไปบอกช่อง3หน่อยเพิ่มภาษาอังกฤษอีกนิดนึง นะไหนๆก็ไหนๆและอดทนอีกหน่อยอีกไม่กี่วันละส่วนน้องหลิงน้องออมพรุ่งนี้เอ้ยวันนี้สินะจะมาเสิร์ฟความโจะโจะพึมพึมอะไรอีกอ่ะเอาโชว์มาให้หมดเลยนะเขาชอบซื้อนะมุกนี้ซื้อนะไอ้มุกเต้นๆของน้องหลิงแล้วหน้าเครียดๆแล้วน้องออมมาให้กำลังใจแบบ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่แหละที่ขอแล้วก็ได้มาแล้วช่อง3คุณเยี่ยมค่ะใครจะว่าช่อง3ยังไงอ่อมเอิ่มอะไรยังไงก็ เอว่าเขาก็เริ่มพัฒนาแล้วล่ะ นะอย่างน้อยเขาก็ฟังเสียงแฟนคลับแล้วนะใจเย็นๆนะให้เขาได้ปรับตัวถือว่าปรับเร็วแล้วล่ะเพิ่มอีกนิดนึงภาษาอังกฤษให้คนมากด Streaming Live นะเอาใจช่วยอยากให้ช่อง3หาเงินจากต่างประเทศเข้าได้เยอะๆมันเป็นโอกาสดีไง แฟนจีนชอบมากบอกเลยชอบมากๆเบื้องหลังอย่างเงี้ยเขาบอกบ้าไปแล้วทั้งสองคนแต่ถามว่าชอบไหมชอบมากชอบความบ้าอย่างเงี้ย <laughs> นะคะความบ้าที่ไม่ดัดจริตอันเนี้ยเขาชอบเขาบอกต่างกันมากเลยอ่ะคู่เนี้ยแต่ชอบมันกลมกล่อมนะใครคิดเห็นยังไงก็มาร่วมแสดงคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะขอบพระคุณที่รับชมนะ